พญานานพญานานเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไปพญานาน
ห่วยมันหยังอีกเนาะซุมนี่เนาะ
เจ้าสิไปไสนี่
สิเข้าไปในเมืองเป็นหยัง
เจ้าสิไปโดนบ่ให้คอยไปน้ำแน่
แล้วธุระแล้วก็มาคือเก่าหั่นตัว ห่วยเอาอีกแล้วติดไฟแดงอีกแล้วบัดนี้มายามไหนยามนั้นบ่เคยถือไฟเขียวจักเทื่อ
โอ้ยก็ค่อยไปนี่ละเจ้ากระไดแต่ขั้นอื่นเขายังติดมันสิโดนหยังคือสิใจฮ้อนปานวัยรุ่นแท้ดูนี่
เห็นไฟแดงยามใดล่ะขึ้นฮอดแต่เมียวะ
เอาไปขึ้นฮอดเมียเฮ็ดหยัง
มันคือกันนี่แล้วไฟแดงกับเมียเฮา
ห่วยมันคือกันหม่องใดเดี๋ยวนี้
นอกจากจะให้กูจอดท่าแล้วยังเฮ็ดให้กูเสียเวลาอีกสั่งเว้ย
นั่นแล้วโอ้ย นอกจากสิให้เจ้าจอดท่าแล้วยังเฮ็ดให้เจ้าเสียเวลาอีก
เออ กูละนายเว้ย
เฮ้ยจะแม่นเข้าใจเว้านะเจ้าก็ได้เมียเจ้ากับเจ้าน่ะคือกันพอแห้งแล้วคนบ่คือกันสิอยู่นำกันได้บ่สร้างไปว่าให้เล่าทั่วทีป
ก็บ่ได้ว่าล่ะแต่ว่ามันมักทวงเวลากูนี่แหล้ว สิไปใส่มาใส่แต่งตัวอยู่ว่าสันเขียนหน้าเขียนตาเขียนคิ้วเขียนข้างมาแล้วนั่นคือปอบบ่เขียนซะดีกว่า กูเลยอยากอายคนเว้ย
โอ้ยเมียเจ้าเล่าของงามดิล่ะไปหาว่าให้เล่า
งามอย่างเนาะมันล่ะคิดไปเอง
โอ้ย